ซูซูกิพระราม2 ยินดีต้อนรับนะครับ ทางซูซูกิพระราม2นะครับมีมาตรการป้องกันโควิด 2019 นะครับ โดยให้ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการนะครับล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับ ซึ่งเตรียมไว้ตรงด้านหน้าประตูแล้วนะครับ จากนั้นก็ตรวจวัดไข้นะครับ ก่อนเข้าใช้บริการบ้านซูซูกิพระราม2 วันนี้ผมก็จะมาแนะนำโปรโมชั่นดีๆ ให้กับลูกค้านะครับ วันนี้ที่เลือกมาก็เป็นตัว Suzuki Swift นะครับ GL Sport รุ่นนี้จะมีทั้งหมด 6 สีด้วยกันนะครับ จะมีสีขาวน้ำเงินแดงนะครับ สีเทา สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีดำนะครับ ส่วนเรื่องของบอดี้นะครับ กระจังหน้าจะเป็นแบบเส้นตรงลายตัดนะครับ ไฟเป็นแบบ multi-reflector นะฮะ ไฟ daylight แยกส่วนจะอยู่ด้านล่างโคมไฟนะครับ รุ่นนี้ไม่มีไฟตัดหมอกให้นะครับ ส่วนไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ จะอยู่ตรงตัวถังรถนะครับ ขนาดล้ออยู่ที่ 15 นะครับ ขนาดยาง 175/65 ระบบเบรกเป็นแบบหน้าดิสหลังดัม มาในส่วนของไฟท้ายนะครับ จะเป็นแบบ LED นะครับ ดูตอนกลางคืนจะเป็นรูปตัว C ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ Suzuki GL Sport รองรับน้ำมัน E20 นะครับ แก๊สโซฮอล์9195 นะครับ ขนาดถังอยู่ที่ 37 ลิตรนะครับ อัตราบริโภคอยู่ที่ 23 กิโลลิตร จากนั้นเรามาดูภายในกันนะครับ ตรงประตูด้านคนขับนะครับ มีตัวควบคุมของกระจกด้านข้างนะครับ เป็นแบบไฟฟ้า มีเซ็นทรัลล็อก ล็อกกระจก แล้วก็ควบคุมกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะครับ จุดระเบิดด้วยกุญแจสตาร์ทนะฮะ พวงมาลัยนะครับ เป็นแบบรูปทรงแบบ D-shape นะครับ มีตัวควบคุมวิทยุให้นะฮะ ตัวเรือนไมล์นะครับ มีเกจวัดรอบเครื่องยนต์นะครับ ความเร็ว แล้วก็จอแสดงผลตำแหน่งเกียร์เป็นแบบดิจิตอลนะครับ มาในส่วนคอนโซลตรงกลางนะครับ วิทยุเป็นแบบ ธรรมดานะครับ สามารถฟัง FM วิทยุ CD ได้นะครับ ระบบแอร์เป็นแบบ manual นะครับ มีช่องเสียบ USB AUX นะครับ และช่องไฟ 12 โวลต์ ระบบเกียร์นะครับ เป็นแบบ 6 สปีดแบบ CVT นะฮะ ส่วนเรื่องเบาะนะครับ ทั้งหน้าและหลังเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ นั่งสบาย ความจุด้านหลังนะครับ เพิ่มจากตัวเดิมประมาณ 60 ลิตรนะครับ เบาะสามารถพับแบบ 60 และก็ 40 นะครับ หรือพับทั้งหมดพร้อมกันนะฮะ เพื่อเพิ่มช่องเก็บของได้มากยิ่งขึ้นนะครับ มาในส่วนของโปรโมชั่นนะครับ ถือว่าแรงจริงๆกับ Suzuki GL Sport รุ่นนี้นะครับ ใช้เงินออกรถเพียง 0 บาทนะครับ แล้วมีโปรช่วยผ่อนอีก 10 เดือนนะครับ หรือผ่อนให้เลย 3 เดือนนะฮะ ลูกค้าสนใจนะฮะ สอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นนะครับ ตามลิงก์ด้านล่างและเบอร์โทรได้เลยนะครับ ต้องขอขอบคุณในการติดตามรับชมด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ